กังไก่เว้นเนกังกังก่าย <laughs> <laughs> สบายดีทุกคนยินดีตอนขับเขาสู่ส่องบ่าไกลบนหน้านะตอนนี้ก็มาหอดบาทเลยครัมาืวานพุ้ยทุกคนาวาันพุ้ยหน้านะนี่ก็เขาก็เริ่มเคียวงามเลยเนี่ยก็คนก,ก็ตกตกกะ นำก็พอมีอยู่แล้วก็วันปุ้ยแต่วันเรียบร้อยแล้วทุกคนซองกับสอบทำเร็วแล้วเสื้อผ้าไปหาลหาล่อหาหล่อตรงหน้ากันน,นีเจอชาวบ้านพากันออกหาลูกกาบางคนมาหาหลับจางเลยแต่วันนะ้าเฮานี่ปีนี้เฮาบ่ได้น โอ้แต right right ่ตัวหวานนั้นทุกคนตาเไดายผวานหน้าแห้งอะไรจะคือจะคือกะเนี่เคยบ่เคยเห็ดหน้าตึงตึงเกิดแหละว่ามีไงก็ว่าอะไรเถื่อเถื่อแหลกที่ว่าเาเห็ดหน้าหน้าหวานหรือว่าหน้ายอดเนี่ยนะครึ่งหนึ่งน้าหวานครึ่งหนึ่งน้ายอดแต่ปลาตัวหวานเนี่ยโงามแต่ตัวยอดน้างาม เดีวปีหนาตรงยอดเนาะยอดน้ำมึดเลยเอ,นนอาบ่นคนงานนะบ่เอาบ่นคนงานเนี่ยอ่ะมัดเถอะว่าเด้อมันละสองพันหา,า,า,าน ผู้สาวก็ปิดหน้าปิดตาโตแต่ว่ากล้ายาวเลยเด้อฮะหาคือเอานกกาซอยบ่เออเอาบ่ผู artifact, ้บ่าวนะเอาเอาเดี๋ยวสิติดต่อให้เป็นได้ผู้บ่าวติดต่อให้นะเข้าเมไปเลยบ่แม่นเสร็จแล้วบ่ยันเสร็จแล้วเออ ฟังเบาวสีตายแล้วเนาะนั่กูแล้วหรอขนาดนี้จะเอากคนงานเนี่ยพราะกาเพิ่มปุชุ่งแท้นี่บอกดำดำซ้ำมือกันอันนั่นแหละนี่ฮะออกมากละ

Mẹ chồng này. Giùm sao tôi chào cô. đây sao tôi bảo mẹ. Bot mi dài lắm với chào của you. Bot mi dài. Either đấy. Bot mi dài. Either đấy. Bot mi dài. Bot mi dài. Either đấy. Bot mi dài. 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 Bot mi Ba cho đi vada ba đó, Tonight có cho này lần nữa. Bian bên anh anh em. Bên anh biển Bên này em. Ừ, bên anh em. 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 Bên anh bao Bên anh em. Bên anh em. Bên anh em. Bên nè em. Bên anh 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 em. เห็นแลบ่กันเคยบงส่นไ่นั่นี่รลับดุดุดขนาดเนาะดุคันไม่ลูกสาวนี่วันนี้อ่าคุณยิ่งเชบ๊บันได้ได้ชูผู้ชายไปได้ไอ้ี่เร็วได้โอ้โหแล้วแล้วคันบอบบอบจะชูไปเอาได้ทางไหนขานเออคันผู้ชายเช ทางเมืองชนจะได้เรียงอะไนี้ดุขนาดไปเอาโหลดโอ้ยเลยล้ววันนี้มีลูยาวโอ้โหอีแล้วนั่นน่าจะบรายแนวบรายพันธุ์นกคุเจ้าได้ยังคุณน้องด้ยหาเออซาละน้อยบ่เซาละน้อยเออคือคือนั่นแหละเดี๋ยวสิฮ่าหายเอาแถวแถวเมืองชนพูดโอ้ยเนื่ยนอนหน้าอันนี้ซ้ำนี้น้อยพอดอันนี้ฮะเจ้าคุมีโรคหัวกา สนิทน้อยเพื่อแต่งานเคยมังชนเคยมังชนเนได้เขาเป็นตันายเนาะขนาดขนาดได้ยังไงเออดูอะไรยังวไงวันเข้าทิ้งก็มี่ไว้แล้วเลยได้ฝนดำแล้วแล้วชุดไหนหันเลยเอออันนั้นได้โอ้ไหนจาเล่นได้เพิ่นบนหันมาแต่ไทยผมมาลูกกะโคจะได้อยู่ไทย

โอ้ยคือสิจุดเย็กแหละเบิร์แหละสามคนนี่ดำนะนำนนเอาบวกคนงานเดี๋ยวผปินแต่วุ้งขีใ่ใจ <c oughs> บอเอาบวกคนงานเนึ่งมันหนึ่งหาพันหนึ่ง Nhanh nát bò bồ. vẫn nhào vẫn sẵn đây mình sẽ biết nè tôm lẽ mới chế bọt tôm nó vô biết nè วายากมากินเป็ดได้เลยนะฮะคันกินเป็ดนี่ไม่แห้งนกกาดเลยนะบอกผู้บ่าวผู้บ่าวบันไดมาบอกผู้บ่าวนะผู้บ่าววันบุงนะบันไดมาบอกเอานี่กาบังได้เนี่ยไปรออยู่ทงไฮทงหน้าหนะะิกะกลับมาพ้นกระตกุกทุกคนอ้ ขนาดเลยอยู่บ้านเท่านี้พ่นตกสุมือนะเดินะะนะครับฮะสถานการณเขาเขามาอยู่บ้านแถานการณ์นี้คือมื่อนี้หนึ่งเขาหนึ่งเขาหนึ่งเขาเลยครับเดี๋ยวสี่กัเเเะะวเป็ดทุกคนเหดอยู่ายาเห็ดกินน้ำมื่อเนี้ยเพราะว่าพลายยาเทานี่ยั่งไปอ่ะนะ ไปซอยป่าไปซอยป่าดำหน้าลกกาทุกคนเพราะว่าหน้าของเฮ้าน้ำมันแล้วเลยเด้แล้วแล้วบริเวตบริเวหยัางเลยกับบุมมีเวียงยังกับไปซอยเพิินนะ,ะแล้วก็ตอนนี้ก็เฮ้ากับสิได้เห็ดอยูก่ก็กินทาเพิเินหละเดี๋ยวจะนอยเพิินนะ นี่ก็เอาเป็ดนี่แหละทุกคนมาคั่วกินนะมาเนี่ว่าเป็ดจะเขาเลี้ยงไว้กับเลื้อไปไลายหลเลยแหละเพราะว่ากินไปเรื่อยๆเนื้อปลาแล้วเลยเขาจังสีห้ามาเลี้ยงอีกแต่ตอนอยู่ในหันมีแต่เป็ดกาบเขาเลี้ยงไลยอันน่าเก็บไข่นะพอได้ให้ลูกสาวกินจะ <c oughs> ได้อีกเ <c oughs> บิงน้ำไหมโอ้ยเชื่อแม่แล้วเชื่อแม่แล้ว แ็นได้มากตากคนคนตกแห้ง

ạ đừng có đấy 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 何

เออามาัพอไหวไหมเียงเลยพองามลยดอกป้าทรงกัน <laughs> ส, <laughs> สามตัวส,สามตัวเยอะมืไอเนี่ยมึงคือใบมกขามอ่อน

dạy học lại muốn bắt đầu được học hết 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 hết

อันนี้บอกก้อนกระบงกระโบงไหมฮะดูอกตกแตกฮอนฮอนชาวเนพอนอันนี้อันนี้ชาวฮอนดะแซบปะ มันแล้วนปเนี่ยปกินมันมันไปกินกินขากินขาเขา้อมอ่ะกินปลาของดูเป้นปลาเนี่ยของตานี่ย้า căng chàng cây đi Căng căng Mà pa tôm Tôm bết Ờ Tôm bết